สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1ในการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ เราเป็นฝั่งเดินหลังนะครับ คู่แข่งน่าจะเป็น มาตรฐานนะครับ เป็นมาตรฐาน เราย่อสั้นนะครับ ออกทรงโจรดีกว่า <laughs> ไม่อยากเสี่ยงนะครับออกทรงโจร ออกเป็นแนวจิ้งจกดูครับ เป็นแนวจิ้งจกดู ย่อสั้นแล้วเป็นกองโจร ถ้าเขามา20เราจะต่อ16 19นะครับ เราจะต่อ16 19คู่แข่งยังไม่มานะครับ ไปทรงนี้ครับไปทรงนี้ก่อน ใจหนึ่งก็อยากต่อ16 19ไปเลยนะเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นสไตล์นี้ครับ อันนี้เป็นยังอยู่ในซีรีส์ชุดย่อสั้นนะครับ EP นี้เป็น EP ที่3เราจะเล่นย่อสั้นไปสักระยะหนึ่งนะครับ ต่อไปเลยดีกว่าตัดสินใจครับ ใจหนึ่งก็อยากเดิน93เพื่อไปรอยิง3แต่เขาคงไม่ให้ง่ายๆครับ <laughs> เขาคงไม่ให้ง่ายๆก็เลยต่อดีกว่านะครับ ระดับนี้ไม่น่าจะปล่อยให้เราต่อ3ได้ง่ายๆนะครับ คู่แข่งเดินแป๊บคิดแป๊บหนึ่งนะครับ เขาคงจะเข้ามาหมายเลข17ถ้าเป็นผมนะนานเข้ามาแถวๆนี้นะครับ ดันมาขึ้นไป เข้ามา14นะ เราก็อุดไปนะครับ ทีนี้กระจุกตรงนี้เดินไม่ได้แล้วมาคว่ำตรงกระจุก4ตัวนี้ที่เป็นลูกเต๋าที่เดินไม่ได้เลยนะครับ เดินตัวไหนโดนหมดเหลือตัวเดียวที่เดินได้คือ32 28เราก็ต่อขึ้นไปซะต่อขึ้นไป โยนขึ้นไปตัวนี้ เขาคงเข้ากิน27 23อ้าวไม่เข้านะครับไม่เข้าไม่เข้า ผิดคลาดเลย งั้นเราเข้ากิน2 เขาไม่เข้า รอคู่แข่ง คิดแป๊บหนึ่งนะครับ รอคู่แข่งคิดสักครู่ มาแล้ว เรากิน2เลยนะเอา2แลก1เลยนะ คู่แข่งคิดทบทวนดีแล้วนะครับเอา2แลก1ดีกว่าไม่ได้สักตัวเลย เราจับกินฟรีอีกตัวหนึ่งทีนี้ มา ลงมาเข้าฮอต นี่ถ้าเราต่อเลยดีกว่าเนาะต่อไว้เพื่อยึดแนวกลาง ให้เขาเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ตอนนี้ปัญหาคือคู่แข่งเข้าฮอตไม่ได้อยู่แล้วเข้าก็โดนแบบนี้ครับ กระดานที่1ชนะไปย่อสั้นนะครับ มาครับ มาครับเราเดินขยับหมากไม่ได้โทษทีนะครับมันขยับหมากไม่ได้ โอเคขึ้นมาเราเป็นย่อ เราเป็นทรงย่อ ขึ้นมา ขึ้นไปครับ ขึ้นมาครับผมเป็นกองโจรนะครับ ใช้เป็นกองโจร พบมาตรฐานโอ้ของแท้เลยงานนี้ เขาตั้งเป็นทรงกรรไกร คู่แข่งตั้งรูปเป็นทรงกรรไกร งั้นต้องต่อแล้วครับงานนี้ งั้นต้องต่อแล้ว ตั้งเป็นทรงสามเหลี่ยม ไปยิงสอง มานี่ครับ มาทรงนี้ ยังดูไม่ออกนะครับเกมนี้ ขาวก็เดินดีใช้ได้ <laughs> หงายไม่ใช่ขาวก็ถือหมากขาวแล้วเนาะ หงายก็เดินดีใช้ได้เลยนะครับ กระดานนี้เป็นกระดานที่สอง ย่อสั้น EP ที่3นะครับชุดนี้ ดักทางไว้ก่อน คนที่ดู EP ชุดนี้จะได้แนวทางการเดินกองโจรไปในตัวเลยนะครับ เพราะว่าผมแปรรูปเป็นกองโจร ถือว่าได้แนวทางกองโจรไปในตัวเลย เตรียมยิง3เอ้ยเตรียมยิง2เข้ากิน2เราหลบนะครับเราหลบก่อน เขาปิดการโดน2เราก็ลงไปเข้าฮอต ทีนี้เขาคงลงมากินฟรีหมายเลข22เราลงไปนะครับ ถ้าเขาเข้ากินเราก็เข้ากินด้วยนะครับ เป็น1แลก2เลยแหละ พอเราก็จอดที่จะเข้าฮอตอยู่แล้วนะครับ มาครับคู่แข่งเดินให้กินก่อน เดินให้กินก็ต้องกิน เอาไงดี <laughs> จะเข้าเอาไงดีปิดนะครับคู่แข่งไม่ยอมเข้าเพราะว่ากลัวเสีย2เราก็เข้าไป เข้าหมายเลข1นี่แหละ คู่แข่งเข้ากิน เราตวัดกิน3เลยทีนี้ เราตวัดกิน3แล้วเดี๋ยวนะกินไปทางไหนดีเอ่ย กินไปทางไหนก็ได้นะเนาะ เอานะครับมาทางนี้แหละ คู่แข่งยอมนะครับ เพราะว่าหมากเหลือน้อยกว่ามาก นะครับมาดูกระดานที่3ที่4นะครับ กระดานที่3ที่4เรายังเป็นย่อสั้นอยู่นะครับ เรายังเป็นย่อสั้นอยู่ EP นี้คือ EP ที่3มาครับ มาขึ้นมา ขึ้นไปครับ เป็นกึ่งโจรนะครับ มาแล้วเป็นมาตรฐาน ต้องกลายเป็นโจร6แต้มนะมั้งเนี่ยงานนี้ <laughs> ไอ้คนนี้เดินดีใช้ได้เลยนะครับคู่แข่ง ฝั่งคว่ำ ขึ้นเป็นมาตรฐาน เต็มรูปเลย ของโจรครับงานนี้ เอาไงดี อ้าวคู่แข่งยกหางแล้วครับ เริ่มมียกหางกลางปีกแล้วไปอย่างนี้ดีกว่า เป็นกองโจรสองหน้าไปเลยทีนี้เรา ขึ้นไปครับ คู่แข่งเหลือไม่ถึง10วิแล้วครับ6 5 4 3 2อย่านะโอ้ต่อ นึกว่าแกจะปล่อยให้เวลาหมดโอ้เสียดายแทนนะครับหมากมันยังไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ หมากยังไม่ได้เสียเปรียบกันมากนะครับ คือถ้าแพ้แบบนี้เสียดายแทนนะครับ หมากเพิ่งจะเจอกันตรงกลางกระดานอยู่เลย คือบางครั้งเวลามันก็บางคนบอกว่ามาก บางคนบอกว่าโอ้โหน้อยจังเลยนะครับมีเวลาคิดน้อย บางคนบอกว่าเวลานานเกินไปคือ เหตุผลแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนใช้เวลาคิดนานบางคนคิดเร็ว โอเคเขาต่อเพื่อแทรกแน่ๆเลย18 15เราหลบไปเตรียมยิง2เขาปิดปุ๊บ เราก็ ลงไปเข้าฮอตดีกว่า เข้ามาเข้าฮอต15มา10เราโยน เราลงไปนะครับ เขากินกลับมาเราร่มกลับ มาแล้ว ขึ้นไปเข้าฮอตเตรียมกิน2หมายเลข30เขาหนี เราเข้ากิน1เขาหลบเพราะว่า หนียังไงก็หนีไม่ได้เขาก็เลยหลบไปเฉยๆนะครับ หลบมาเข้าฮอต น่าจะเข้ากินหมายเลข2ไม่โอ้เดินให้กินเลย คู่แข่งยอมไปเลยนะครับ เดินให้กิน2อย่านะท่านอย่าปล่อยให้เวลาหมดนะ เหลืออีก40กว่าวิเลยนะ อย่าประพฤติเช่นนั้นนะครับ <laughs> โอ้โหสงสัยจะใช่นะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยนะครับ เหลืออีก20กว่าวิครับ ระหว่างนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ รับชมแล้วก็ สนับสนุนมาตลอดนะครับ สำหรับ ช่อง kumpeemakhos แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวมีแนวทางหมากฮอสดีๆก็จะผลิตมาเรื่อยๆนะครับ ผลิตมาเรื่อยๆ5 4 3 2 1 0นะครับ ปล่อยให้เวลาหมด กระดานที่4เขาจะเดินไหมเนาะทีนี้ผมกลัวเขาจะปล่อยเวลาหมดจังเลยท่านผู้ชม โอ้เดินอยู่ครับเดินอยู่ ยังใจดีเดินให้อยู่ ท่านก็เดินได้นะทำไมท่านไม่เดินกระดานเมื่อสักครู่นี้ <laughs> ท่านก็เดินได้กระดาน พอกระดานนี้ท่านก็ยังเดินเลย มาครับ สไตล์ย่อเหมือนเดิมนะครับเรา ไปครับ เป็นกองโจร พบมาตรฐาน เตรียมยิง2ยิง3ปิดขึ้นมาก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นแค่นี้แหละครับไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายนะครับ สไตล์ย่อสั้นแล้วก็เป็นกองโจรโอ้ยกตัวนี้เหรอ ทำไมเขายกตัวนี้เนาะ เตรียมไปยิง3แหมต่อขึ้นมาเลยทีนี้ กินขึ้นมา ขึ้นไปครับผม แปลกนะ ปกติส่วนมากเขาจะเดิน1มา5กันเนาะมาตรฐานรับกองโจรแต่เจ้านี้เดิน3มา8นะครับ คนนี้เดิน3มา8เฉยเลย ต่อไว้ ก็มาดูครับถือว่าได้แต้มใหม่ๆนะครับ ถือว่าเราได้แต้มใหม่ๆเลย เดิน3มา8ปกติเขาต้องเดิน1มา5นะ <laughs> จริงๆ แทรกขึ้นไป เดินได้ตัวเดียวตัวนี้คือ15 10 2ตัวสิ15 19กับ16 20คู่แข่งจะเลือกไหนเท่านั้นแหละ15 19จริงด้วยนะครับ อุดไว้นะครับเราต้องอุดไว้ก่อน ให้เขากระดิกไม่ได้ ถ้าเราต่อเราแพ้นะครับถ้าเราเดินก้าวไป5เพื่อที่จะต่อเราแพ้ครับ โอเคเขาปล่อยให้กิน มานี่ก็ยิงซะ ไปซะ เอานะกินไหมเนาะทีนี้ ทำท่าจะโดน3นี่จะกินให้โอ้กินให้ครับดีใจมากเลยแกกินให้อยู่ กลัวแกปล่อยเวลาหมด โอเคแกยอมแพ้ครับผมโอเคครับ